สวัสดีครับวันนี้เราจะไปสอนหา skin ใน Achievement ทั้งหมดกัน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ด้วย ไปเลย Achievement แรกนะครับจะเป็น Achievement Put Dispenser Here จะเป็นของ Builderman นะ ก็คือพอเราใช้ Builderman แล้วเราก็ต้องทำการกด Skill E นะ จะเป็นการสร้าง Dispenser ออกมา มันก็จะเป็นป้อมฮิวแบบนี้ แล้วเราก็ต้องห้ามให้ป้อมอันนี้ถูกทำลายภายใน 2 นาทีนะครับ ถ้าครบ 2 นาทีเราก็จะได้ Achievement แล้วก็ skin มาเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเป็น engineer ใน Team Fortress ก็ป้อมหรือว่าป้อมฮิวอะไรก็ยังเหมือนเดิม โอเค ต่อไปจะเป็น Achievement Parry ของ Guest แล้วก็วิธีทำนะครับ เราต้องทำการกดบล็อก แล้วก็ทำการกดต่อยทันทีนะครับ แล้วเราก็จะได้ Achievement มาเลย แล้วก็ skin ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น V1 จาก Ultra Q นะ ตัวก็จะเป็นสีฟ้าเป็นหุ่นยนต์เลย แล้วก็ข้างหลังมีเป็นปีกไม่รู้เพื่ออะไร Achievement ต่อไปนะครับจะเป็นของ Change นะครับ ก็คือเราต้องใช้ตัว Change นะครับ แล้วก็ทำการใช้ skill 1ดีดเหรียญให้ได้ Weakness 50 รอบ skin ก็จะประมาณนี้เลย เป็นกระจกนะ ตัวมันก็จะเป็นสีเทาหมดเลย ก็เอาไว้ใช้แบบหลบในที่มืดได้ ต่อไปจะเป็นของ Change อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราต้องทำการสุ่มเหรียญ แล้วก็ให้ได้ skill ปืนก่อน พอเราได้ skill ปืนแล้วเราก็ทำการยิงฆาตกรภายใน 10 วินะครับ คือสุ่มเหรียญปุ๊บได้ปืนแล้วเราก็ยิงเลย ยิงปุ๊บ แล้วก็จะได้ skin มา skin ก็จะประมาณนี้เลยเป็นของ Ultra Q เป็น V2 นะ ก็จะเป็นตัวสีแดงต่างจากเกสที่จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีปีกเหมือนกัน แล้วก็หมวกจะกลายเป็นสีแดงด้วย โอเค คลิปนี้ก็จบแล้ว ถ้าอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ Forsaken อีกก็บอกมาได้ ส่วนที่สำคัญเลยกดไลค์กดติดตาม now.